โอเคผมเท
ตรงนี้ละมั้ง
โอ้ย
โอ้ย ไอที่บอกว่านมช่วยจริงป่าวะ
จริงจริงช่วยจริง
จริงเหรอ
หมดแล้ว
อาจจะไม่รู้รสคำเดียวอาจจะไม่รู้รสแต่ลองชิมอีกสักคำสิ
อืมรู้แล้ว ไปไหนเว้ย
สวัสดีครับวันนี้ครับชาวเดอบวมฮะจะมากินมาม่าเผ็ดกันแต่เป็นมาม่าเผ็ดที่เผ็ดมากเขาเรียกว่าโอ้โหมันกี่สกอร์วิวก็ไม่รู้อะสโกวิว
ล้านหนึ่งล้านหนึ่ง
หนึ่งล้านสโกวิว
เออนี่นี่นี่
ล้านเลยเหรอพี่
สโกวิวนี่คือมาตรความเผ็ดมาตรวัดความเผ็ดของ
อ่าถูกต้อง
ระดับความเผ็ดใช่แต่เราจะไม่กินมาม่าเผ็ดธรรมดานะเรายังมีท็อปปิ้งอีกมากมายอย่าไปดูกันนะมีอะไรบ้าง
ใช่ใช่
กลัวจะเผ็ดกันเกินไปเรามีตัวช่วยครับสำหรับนี่เลยนมจืดคนละหนึ่งขวดนี่
อ่า
เดี๋ยวมาดูฮะว่าเราจะกินแบบไหนยังไงเดี๋ยวตอนนี้เอามาม่าไปต้มน้ำก่อน ไปดูครับ จังหวัดอะไรครับ
มาม่าเผ็ดซี้ซาดกันแล้ว
ผมก็ได้กันดีแล้ว ตากระต่ายปิดแล้วนะ
ไม่ ตา
โอเคครับพี่ครับ กินอะไรครบไหม
ไม่เอา
อะไรก็เผ็ดอะไร
นอกจากจะแสบปากแสบอันนี้นั่นนะ
ถึงว่าอะไรแย่สุด
เซ เซเซ
เซ เซ
เซอากิน
เซ
อยู่ไหนนะ
อากินกินกินสิกินสิเอาดิเราได้มาม่ามาแล้วฮะชามละสามกล่องเมื่อกี้ค่อนข้างเยอะแน่ดูนะฮะนี่ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะ หลังจากนี้ครับเราจะเอาท็อปปิ้งมาใส่แต่ว่าเราจะไม่รู้ด้วยนะว่าใครจะได้ท็อปปิ้งอะไรเราจะต้องมาจับฉลากก่อนอ้าวมาเริ่มจับท็อปปิ้งอันแรกกันเลยดีกว่ามา
อ่า
นี่อาโชว์โชว์โชว์ผมได้นี่นี่นี่
ใครก่อน
มันฝรั่งทอดรสเผ็ดนี่
อ่ะผมมา
ยี่ห้อเดียวกันมา
ของผมครับผมของผมเป็น พริกขั่ว
อุ้ย
พริกขั่ว
อ่า
พริกขั่ว
ผมเนี่ยพริกป่น
พริก พริกป่นเลยนะแสดงว่าละเอียดมากพริกป่น
ละเอียดเลย
จะให้ดูก่อนนะฮะนี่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 ของผม
ทีละคน
เดี๋ยวนะหมายถึงว่าสามารถเทในไหนก็ได้หรือว่าต้องเทของตัวเอง
เทจานไหนก็ได้ครับ
อ้าวเทจานไหนก็ได้ก็คือยังไม่รู้ด้วยว่าใครจะกินจานไหน
หมดเลยป่ะ อ่าใช่
เอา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 ง่ายๆก่อนง่ายๆเทของตัวเองมาพร้อมกันเทของตัวเองก่อน นี่ของผมก่อนเลย เทตรงหน้าตัวเองก่อน
มันจะสักแค่ไหนกันเชียว
นี่มาม่าโอ้โห
โอ้ นอกจากจะกินมาม่าให้หมดต้องกินอันนี้ให้หมด โอเคผมเท
ตรงนี้ละมั้ง
โอ้ย
โอ้ย
อ่า มันจะสักแค่ไหนกันเชียว
กินได้ใช่ไหม
มาชิ้นที่สองชิ้นที่สองเลยมาชิ้นที่สอง
มาครับ
ก็จะดูว่ามันจะเป็นมีอุ้ยของผมเป็นพริกแห้ง
ไอ้
อุ้ยเชี่ย
นี่พริกแห้งพริกแห้ง
ของผมเป็นไส้กรอกครับ
อ่ะนี่ถือว่าโชคดีนะ
พริกหม่าล่า
โอ
โอ้ย้
ย
อันนี้โหดนะดูแล้วดูท่าทางจะโหด
ไส้กรอกมันจะเข้ากับอันไหนวะเนี่ย
อันนี้ซอสพริกหม่าล่าซอสพริกหม่าล่า
อ่า
อืม
นี่ไส้กรอก
ครับอืมน่ากินเชียว
อุ้ย ไส้กรอก
ดูอันนี้ดูอันนี้โอเคสุดนะแต่เขาได้พริกขั่วไปนะ
อุ้ย
นี่ผมพริกแห้งใส่เลยนี่พริกแห้งเป็นแบบเม็ดๆเลยเนี่ยเม็ดๆเลย โอ้โห
เทไปเลยเออนั่นแหละ นี่ครับ อันเดียวพอป่ะเผื่อผมไม่ได้กิน <laughs> กระจายความเสี่ยงได้ไหม
เทไปเลยเทไปเลยเทไปเลยแล้วแต่แล้วแต่ อ่าดูใจดี
กระจายความเสี่ยง
เดี๋ยวแบ่งแบ่งกินเหรอ
ดูใจดีดูใจดี
ไม่ใช่อะไรเผื่อได้กินอันอื่น
มันต้องมีนี้มันต้องมีมันต้องมี
อุ้ยอืมโอ๊ย
อุ้ยอุ้ยโหลดลง
ไม่รู้ไม่รู้ผมอาจจะไม่ได้นี่ไง
หลุดพัวเข้าไป พูดอะไรไม่ออกเอามาเข้ามาอีกมา
โอ้ย
รอบที่สามมา
ไม่มีอะไรน่ากิน
มา เฮ้ย
โชว์ก่อนเลย
ของผมดีโบราณาพริก
เฮ้ยมีแต่ของดีแต่เขาอาจจะไม่ใส่อันนี้อย่างเดียวได้นะของผมเนี่ยได้แต่ละอันนี่พริกขี้หนู
ถูกต้อง
พริกขี้หนูฮะ
นี่เลยซอสเผ็ดเกาหลี
อ่าพริกขี้หนูครับผม
โหแต่ละอย่าง
นี่เขาได้ซอสหมดเลยนะนี่ผมได้ซอสหมดเลย
เออได้ซอสหมดเลยอ่ะ
โอ้ย
อันนี้มีอะไรบ้างอ่ะ
พริกป่นพี่
พริกป่นอย่างเดียว
ขอน้อยๆขอน้อย
อ้าวมีพริกขี้หนูเต็มไปหมดเลย
อ่าแต่
ทำไมพริกขี้หนู
ๆนี่ของในไทยเนี่ยเนี่ยของในไทย
ทำไมพริกขี้หนูเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อุ้ยมาเพิ่ม
อุ้ยอันนี้อันนี้ดีนะ
อุ้ยของเยอะของเยอะของเยอะ
นี่เขา play safe เขา play safe อยู่แล้วเขาจะแบบกระจายความเสี่ยง
นี่ไป
นี่
โอ้สวยงาม
เผื่อเผื่อเผื่อ
มันแย่ตรงมือมันนั่นแหละ
ล้างมาแล้วถูกสุขอนามัย
นี่
เมื่อกี้เพิ่งเข้าห้องน้ำมา นี่
นี่กระจายความเสี่ยง ดูว่า นี่นี่นี่
หมดแล้วหน้ามันต้องราดซอสอร่อยอ่ะ
อันอื่นด้วยก็ได
นี่ราดซอส
้ เฮ้ยผมอาจจะไม่ได้อันนี้แต่อันนี้น่าจะดีสุดในบรรดาทุกอัน
ผสมกันผสมกันไป
ขอดมได้ไหมขอดมได้ไหม โอ้โหยังไม่พออีก
ไม่รู้ใครได้ก็ได้ไปแต่ทีนี้มันจะมีแบบเป็นท็อปปิ้งที่ช่วย
ช่วยจริงไหม
ซึ่งไม่รู้ช่วยหรือเปล่า
ช่วยจริงปะเนี่ย
จะเป็นไข่ลวกให้หายเผ็ดนิดนึงเห็นเขาบอกมาเอาไปคนละฟองแต่จริงๆมันมันมีแค่สองฟองใครจะได้ไข่ไป
อ่า จะใส่ถ้วยไหนดีกว่ามา
มานี่ใครจะได้ไข่ไปถือเลยถือเลยใครแพ้ก็อดไป
โอเค
เอา
เป่ายิงชุบเอาอีกเนี่ย
อย่างน้อยได้คนละอัน
เขาช่วยจริง
มานี่ เป็นไข่ลวกเป็นไข่ลวก
เอ๊ะมันดีมันควรดีใจใช่ไหม
ทีนี้ยังไม่หมดฮะตอนนี้ต้องเลือกก่อนว่าเอางี้ถามก่อนอ่ะถ้าถามฟุกอยากได้อันเนี้ยสามสามชามนี้อยากได้ไหน
ผมใครได้อันนี้อยากได้อันนี้แหละครับ
อยากได้อันนี้ที่สุดแต่จริงๆอันนี้ดู soft สุดนะ
จริงเหรอ
เออเนี่ยเบาสุดแล้ว
แต่แต่เบาสุดก็
ดูข้างล่าง
มีพริกขั่วนะ อันนี้มีไส้กรอกมีพริกพริกขั่ว
ใช่
มีซอสซอสเกาหลีซึ่งเผ็ดนะเอาห้องจริงเผ็ดนะ
ซอสเกาหลีอีก อ่า
โบโลน่าหมูพริกธรรมดา
พริกป่นได้บอกว่าเนี่ย
โบโลน่าหมูพริกธรรมดาของผมมีนี่
อันนี้มีอะไรบ้างครับ
นี่พริกแห้ง นี่เป็นอะไรนะอ่ามันฝรั่งมันฝรั่งรสเผ็ด
มันฝรั่งทอด รสเผ็ด อ่า
มีโบโลน่านิดหน่อยมีเอ่อไส้กรอกนิดหน่อยผมว่าอันนี้ดีสุด และอันนี้เป็น
อันนี้ดูแย่จังวะ
อันนี้
ในบ้านบ้านในบ้านบ้าน
อันนี้ดู อันนี้ดูโหดพริกป่น พริกขี้หนูแล้วก็มีโบโลน่าแจมแจมแล้วก็มีไส้กรอก
โรน่า พวกจะได้ไหน
ไหนมาส่งอีกอันนี้แล้วล่ะ
ให้จับก่อนเลยให้บุ๊กจับก่อนเลย
เอาเลยเหรอ
อ่าเลือกเลย
ให้บุ๊กจับก่อนเลย
อันหนึ่ง
สองอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดู
เปิดพร้อมกันไหม
อ่าเปิดพร้อมกันหนึ่ง ไหนบอกดูพร้อมกันไงหัวเราะรอหนึ่งสองสาม
เย้
อ้าวได้อันที่สองครับ
ย
เหลือหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย
อ้าวก็ตรงไงตรงตัวไง
ไม่โต
นู่นที่สามอยู่นู่น
อันที่สาม
นี่ตาอุ้ยอุ้ย
ป้ายมันแปะผิดหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืมอุ้ยอุ้ย
เอามาอันนี้อันเดิมอันนี้ผัดกันเน่สลับกัน
ทำไมต้องเป็นฉันและฉันใส่
โอ้ย
โบโลนานุ่นเยอะ
มาตอนนี้ก็ นี่มีตัวช่วยมาคนละหนึ่งขวดนะฮะก็จะได้ไม่เผ็ดเกินไปเดี๋ยวเพื่อเคลือบกระเพาะนิดนึงแล้วแต่เทคนิคนะใครจะกินยังไงเดี๋ยวเริ่มกินกันเลยครับมา ตอนนี้ผมต้องคลุกนี่ก่อน
เอ้ยจำเป็น
มันแห้งมากเลยอ่ะ
เสียงอะไรกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ไม่เป็นไรผมมีอันนี้เป็นตัวช่วยเดี๋ยวลองดูว่า
ผมก็มี
ไหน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 
นม
ใส่
เอาเทลงมาเลย
ใส่เลยใส่เลย
เอาเลยใช่ไหม
ผมกวนรวมเข้าไปมันจะได้
ไม่รู้แหละผมจะซดก่อนคนแรกละมา
จากที่ผมเคยกินมานะอันนี้นะ
เฮือ
มันต้องกินทีเดียวให้จบจบไปเลยอะเพื่อจะได้ไม่ไม่ไม่ต้องมาเผ็ดทีหลัง
เป็นไงบ้างโฟก
ห้ามหยุดกินเลยนะ ถ้าหยุดหยุด
อ่าอร่อยเหมือนกันนะ
มา
อ้าวจะหมดแล้วเหรอ
อ้า จะกินหมดเลยวะ
เร่งแอร์ได้ไหมครับ
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
เมื่อกี้มันก็เย็นอยู่นะ ทำไมตอนนี้กูร้อนวะ
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
อร่อยเหมือนกันนะ
มันจะ
ยอม
อ่ะ
นี่มึงดู ดูของนู่น
อุ้ยผมไม่มีแล้วเนี่ย
ดู ดูด้านไหน
เอามาจากไหนอุ้ยโอ้มันกระเด็นมาเหรอพี่
ไม่ไหว
ตอนเทมันชิ่งมา
โอ้ชิ่ง
น้ำตากูไหล น้ำหูน้ำตา
ไอที่บอกว่านมช่วยจริงป่าวะ
จริงจริงช่วยจริง
จริงเหรอ
แต่ทำไมไม่ใส่เขาใจกรอกตรงนี้เยอะๆว่ากูเนี่ย ไปกันใจกิน
พี่เบลสู้ชีวิตมากนะ พี่เบลกินเลือคายครับเนี่ย
พวกเราให้ทำไม
ไม่มีใครไม่มีใครสนใจกันแล้ว
โอ้ยเฮีย
เอาจริงๆพี่ว่าอันเนี้ย ลองลองชิมเฉย เผ็ดเผ็ด ไม่ลองดูว่ามันเผ็ด
ไม่เป็นไรพี่
เชื่อป่ะ
ผมเชื่อพี่
พี่บูพี่บู ลองดู เผ็ดจริง
แม่
ๆอ๋อ
มีใครอยากลองกินไหมครับ
ลองเปล่า
คนคิดคอนเทนต์
สามารถลองชิมดูได้นะครับมามาเลยมามาลองชิมดู
ไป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 
กินเลยกินเลย
อ๋อเขาเตรียมชามมาด้วย
กินเลยไม่ได้เหรอ
แบ่งเยอะๆได้ไหมเนี่ย
อืม
มาเดี๋ยวผมลองมาชิมดู
เอามาดินิ้วมาดิ
มันน่ากลัวจริงๆนะดูพริกดิ
ยังขนไม่เต็มที่เลย ไหวบอกพี่ไหวไหว
ไหวเปล่า
ไหวไหม เอาพี่ไปอาบน้ำก่อนแหละ
มันอร่อยนะมันเผ็ดอ่ะ
ชามของ
ให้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 กล้องดูหน่อยให้กล้องดูหน่อย
แบบปากอ่ะ อีตอนเข้าปากอ่ะไม่เป็นไรนะแต่อีตอนที่มันเริ่มแบบ
มาเลยมาลองลองชิมดูลองชิมลองชิมเฉย
สามรสเลยสามรสเลยสามจาน
ลองชิม
เอาจานไหนก่อน อืม หมดเลย
อาจจะไม่รู้รสคำเดียวอาจจะไม่รู้รสแต่ลองชิมอีกสักคำสิ
รู้แล้ว
ไปไหนเว้ย
รู้สึกแบบร้อนร้อนแบบร้อนแบบ
มันเผ็ดแบบว่า ร้อนอยู่ในปากอะ ชาชาลิ้น
เนื้อที่สุด ยิงก็
เหลือเหลือฮอตอีกคนมาเหลือฮอตอีกคนมา
เฮ้ยเราอ่ะ
ก็เรียนมาแล้ว
อันนี้อันนี้
ไม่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  อันนี้อันนี้ลองชิมดิ
ไม่ได้
กินไม่ได้
ออน
เพื่อนเอง
พอพอพอถ้ากินไม่เผ็ดพอเลย
มึงกินได้ใช่กู
เห็นไหม
Nope นี่เป็นก้อนเหรอ
ไม่เอาไม่เอาเอาไปก่อนเอา
มันช่วยไม่ได้เลยนะ
เอามา หลังจากที่ได้ตัวช่วยมานิดนิดหน่อยหน่อย เคี้ยวเลยนะกึบกึบวะ
พริกผัด
วิยังไม่ได้กินพริกขี้หนูเลยเหรอ
ยังเลย
มึงกินทีเดียวเลยเหรอ
โอ้ยมาดู insert มาดูพริกขี้หนูดิ โอ้ย
มึงจะกินพริกขี้หนูทีเดียวเลยเหรอ
กินไงอ่ะ
เดี๋ยวจับเคี้ยวทีละเม็ดเลย
เอ้ย กินพริกขั่วป่ะ
ไม่เป็นไรพี่
แลกกันเราแค่แลกเราแลกกัน
เรามีแล้วมีเรามีผมไม่ได้ไงพี่จะแลกอะไรผมมีแล้ว
แลกแลกพริกขี้หนูเม็ดนึง
เว้ย
แลกพริกขี้หนูเม็ดนึง
อันนี้หนึ่งเม็ดเท่ากับผมสองเม็ดนะไหม
กินไป มา โอ้มาใหม่นะโอ้ย
กติกาคือห้ามตายในรายการนะครับ
รอดไปให้ได้พี่
มีใครอยากกินไหมล่ะ
เดี๋ยวจะหมดแล้วว่า
ไม่ได้ยิน
ผู้ปิดทองหลังพระ ใส่ไปแล้ว สมกับคำล่ำลือจริงๆหมังสีโส
ว่า
พี่จะซื้อหมดเลยเหรอ
กำลังจะหมดละ ห้า ผมหมดเดี๋ยวผมปิดภารกิจเลย ขออีกแป๊บ
เอาไปไหนหมดไม่หมดเลย
เอายอมแพ้ภารกิจ
อ้า
อุ้ยหนาวอ่ะ
ขนลุก เห็นปะวะ เผ็ดจนหนาว อย่าออกไปด้านนอก โอเค
พี่อาจจะอ้วก
หมดแล้ว
เก่งมาก เอาปะ โอ้โหแค่กลืนก็จะกลืนไม่ได้หรอก
ครับผม แล้ววันนี้ครับ กินมาม่า มาเลเซียรสเผ็ด หนึ่งล้านสโกวิล กับท็อปปิ้ง ของเผ็ดอีก สิบชนิด คือเนี่ยผมกินหมดแล้วนี่น่าจะไม่หมด
ไม่ไหวครับผม
ลักษณะจะไม่ไหวกันแล้วครับแล้วก็ มันค่อนข้างเยอะด้วย ยังไง วันนี้ การเดอบวม ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด กดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะฮะแล้วก็ คลิปหน้าจะมีอะไรให้ชมอย่าลืมติดตามครับวันนี้สวัสดีครับไม่ไหวแล้ว โอ้ย
ตะคำไป
เอา
ตี ตีกลองทำไมโอ้ยอะไรเนี่ย
เซ